เธออันนี้ฉันจะให้เธอป้ายยาฉันนะ
อืมนี่เธอได้คอร์ดยัง
ได้ก่อนแล้ว
เธอได้คอร์ดแล้วเหรอ
เธอกำลังป้ายยาตาตัวเองอยู่อ่ะตอนเนี้ยเธอกำลังป้ายยาตาตัวเองอยู่อะ
คือ วันนี้ ใช่ฉันร้องไห้
เธอร้องไห้ทำไมอ่ะเธอเศร้าอะไรอ่ะ
อีเฮียไม่ได้ถอดคอนแทคเลนส์เลยจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว คือจะบอกว่าวันนี้มาพบจุ๊บจั๊บ
มา
reaction อีกแล้ว
ค่ะจุ๊บจั๊บ reaction
คอนเทนต์ กับนี่จุ๊บจั๊บ reaction เนาะซึ่งวันนี้เราอ่ะเป็นคนชอบชอบน้องๆวงนี้มากชอบเพลงชอบทุกอย่างของแล้วก็คอนเซ็ปต์วงด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็น T-Pop วงแรกๆในการที่จะ run วงการ T-Pop เนาะแล้วทำให้เราอ่ะ ตกหลุมรักน้องกับเพลงแรกเลยซึ่งเร็วๆนี้น้องได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วตอนนี้น้องปล่อยมาสี่วันซึ่งสี่เท่าไหร่แล้วนะสี่แสนสี่กี่แสนแล้วนะ
ประมาณแปดแสนเอ้ยหกแสน
หกแสน
อืม
ซึ่งก็ อยากให้ไปช่วยดันหน่อยซึ่งเอ็ม
อืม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 
วีก็ดีอะไรก็ดีซึ่งวันนี้ แนะนำวงก่อนกับน้องๆ PiXXiE เนาะ PiXXiE เนี่ยตอนนั้นได้ฟังสัมภาษณ์พี่โดมเนาะกับเด็กๆอะต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
PiXXiE อยู่ในค่ายลิฟ ซึ่งลิฟเนี่ยเป็นค่ายพี่โดมพี่โดมเดอะสตาร์นะ
ลิป ลิป
เออพี่โดมเดอะสตาร์ทำค่าย
หรอ ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่พี่โดมเดอะสตาร์ทำค่าย
ทุกคนค่ะวันนี้ดิฉันจะไม่รู้เลยเลยนะแต่ว่าจะให้เพื่อนป้ายยานะเพราะดิฉันนะอยากรู้จัก
อืม อืมอ่ะ
PiXXiE มาก
อืม
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเธออ่ะจะได้ฟังเพลงน้องๆแล้วเธอจะอ๋อน้องวงนี้ร้องเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่าซึ่งเอ่อ PiXXiE เนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นทูตจิ๋วในสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
ซึ่งถ้าพูดชื่อเพลงนี้เธออาจจะอ๋อ
มูเต ลู
อามูเตลูด้วย
ว่า อ่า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 
อ่าก็เคยเห็นมาแล้วใช่ไหมน้องๆเออแต่ไม่รู้เธอเธอเคยดูน้องน้องไหมเหมือนเราเคย
อ่า
react ไปปะจำไม่ผิดนะ
ไม่เคยเลยพิกซี่เนี่ยไม่เคยเลยฉันไม่เคยดู
ไม่เคยน้องไม่เคยเหรอ
เอ็ม วี ขนาดมูเตลูฉันยังไม่เคยฟังเลย
เพลงเด็ด เพลงเด็ดอ่ะ
ไม่เคยดูเลย
ดิฉันชอบเด็ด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  อียาอียาอาอาอียาอียาอาอา
อ่ะคุ้นหูคุ้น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 แต่ว่าไม่เคยฟังเลยอะแต่จำไม่ได้อะ
ก็นั้นเด็ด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 
เคยได้ยินใน TikTok เออ
เออ ก็คือแบบเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็นี่แหละน้องๆซึ่งสมาชิกวงอ่ะก็จะมีอิงโกะน้องอิงโกะก็จะน่ารักน่ารักหน่อยน้องพิมมาก็จะเป็นแบบว่าสาวสวยแซ่บ
อ่า ค่ะ คนนี้ชื่ออะไร
อืมอันนี้คือน้องพิมมา
พิมมา
พิมมาแล้วก็จะมีน้องมาเบล
อ่า
เออไม่ใช่คนนั้นอะมาเบลแล้วคนนี้พิมมาพิมมาก็จะเป็นแบบออกแนวแบบแรปแรปหน่อยเป็นสาวแรป
เออ อ่ามันมาเป็นเมนแรปนะคะ
อืม ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เนี่ยนะ episode นี้ทั้ง episode นะเดี๋ยวเราจะ กลับไปฟังเพลงน้องในหลายๆเพลงมามาที่เพลงใหม่ล่าสุดก่อนกับเพลง
เออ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 
DEJAYOU
เดจายูเหรอ
DEJAYOU
DEJAYOU
อืมก็เหมือนเป็น
เออรถ
feel ประมาณว่าเฮ้ยเธออีกแล้วหรอ ในฝันก็เจอตื่นนอนก็เจอทำอะไรก็เจออะไรอย่างเงี้ยมันมันคุ้นๆแบบเดจายูอ่ะ
อ่าเป็นแบบ DEJAYOU
เป็นเดจาวูนั่นแหละแต่ว่าแบบมาเล่นทับศัพท์เป็นเดจาวู DEJAYOU อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ซึ่ง น้องๆสามคนเนี้ยคือรู้สึกว่าแบบมันลงตัวมันเคมีมันโอเคมากๆเลยอ่ะเออ
ค่ะ อืมอืมอืม
ซึ่งเพลงแรกนี่แหละคือเพลงนี้อยากให้พี่ติ๊กดูแล้วก็พี่ติ๊กอาจจะกรี๊ดเพราะมีเซอร์ไพรส์อยู่ในเพลง
จริงเหรอเซอร์ไพรส์อะไรไหนว่าบอกเลยได้ไหม
อืม ไม่บอกคือต้องดู
จริงเหรอทำไมเธอไม่บอกฉันนะเธอใจร้ายอ่ะ
เพราะว่ามัน Amazing Thailand World มาก
เธอแป๊บนึงนะแล้วเธอดูแล้วเหรอ
มันมันคือ ลูกหลานบ้านแบ้อะ
หลานบ้านแม่คืออะไรหรอ
ลูกหลานบ้านแบ้เคยดูกงกรรมไหม
ไม่เคยเอาดูจำได้
มีลูกหลานบ้านแบ้อยู่ในนี้
แรงมากมีหลานบ้านแม่ด้วย
อืม บ้านแบ้บ้านแบ้
บ้านแม่แล้วด้วย นะคะมาลองมาดูกันนะคะเพราะว่าดิฉันเอาจริงๆดิฉันไม่รู้จัก PiXXiE มาก่อนอืม
อืม ไม่รู้จักน้องๆใช่ไหมนี่แหละมาเป็นการป้ายยา
มาทุกคนมาชูช่วงประหยัดนะคะทุกคนกับ
พี่ติ๊บ
PiXXiE เพลงใหม่ชื่อว่า
เดใจอยู่
DEJAYOU บะ
เอ็ม วี ดีมากชอบ
นี่นะคะทุกคนเสียงดังนิดนึงเสียงดังนิดนึงโอเคมาหนึ่งสองสามไป บ้านแม่
หล่อปะ
บ้านแม่จริง
อ่า อ่า
อือหือจบเจ้าไม่เล้าหรือนะคนเนี้ย ไม่ค่อยเห็นเขาแสดงด้วยอะเนาะ
อืม
แม่มดแม่มดสุด
อ่านี่แหละคอนเซ็ปต์ของเขา ดูเป็นแบบเป็นผู้ผู้สาวเป็นแม่มดเป็นแม่มด
ๆอุ้ยแต่ชอบถ่าย indoor ที่นี่จังเลยอะชอบอะ
อืม
สวยชิ้นนี้สวย
ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu
อืมทำไมเต้นได้อ่ะ เราเต้นอ่ะ มึงคนนี้สวยมาก
มาเบล
มาเบลเหรอ อ๋อฉันชนะ
อิงโกะพิมมา
อ๋อเหมือนฉันน่าจะ มาเบลแล้วแหละ เมเบลใช่ปะคนนี้
มาเบล
มาเบล โอ้โหลูก
อืม แมวเหม็ด mermaid mermaid
โอ้โห เธอฉันทำไม
เสียงจะเป็นคอนเซ็ปต์แบบเวทมนต์นะมันมีความเวทมนต์
ติดหูอ่ะ มึงเพลงติดหูมากไปฟังน้องอืม
อืมเพลงเขาติดหูทุกเพลง
ติดหูมาก T-pop มาก ได้อยู่
เธอนับซีนยังว่าเปลี่ยนไปกี่ซีนแล้ว
อืมน่าจะสี่ห้าหกชุดแล้วอ่ะเยอะนะ
อืมเนาะ
อุ๊ยอันนี้สวย
มันจะจะเป็น feel แบบสวนดอกไม้
เลิศ เลิศ เลิศ
เด็ดดุมดุมมาจากได้ดุมมะ
ดุ่มมาจะระดุ่มมาจะระดุ่มอุ้ยเป็นว่ามูลหรอ
ชุดแดงอ่ะ อืมเป็นแม่มดไง
เป็นเพลงว่ามูลแบบวับวับ ไอ้เหี้ยสวยมึงประมาณสิบล้านชุดหน้าเหมือนพี่เบลไอ้นี่มากเลยอ่ะ
ชนะดอ
ใส่หน้าดออ่ะ
เนาะมีความคลึงๆอยู่เนาะ
เนาะเหมือนพี่เบลอ่ะ
แล้วอิงโกะเป็นคนที่ร้องเสียงเพราะมากเธอต้องเป็นฟังน้องๆร้องสด
Boy, you give me
ใจอยู่
Oh, DEJAYOU. Oh, boy, you give me
ใจอยู่
Oh, DEJAYOU. Oh, baby คิดถึงเธออีกแล้ว Oh, boy, you give me DEJAYOU.
ดีอ่ะคนไม่เยอะอ่ะมันเมนได้หลายคนมันเมนสามคนเลยอ่ะ
นะ มันเออมันจำได้ง่าย
มันเมนสามคน
แล้ว character น้องๆชัด
Oh, boy, you give me DEJAYOU.
อื ม คือเราสามารถมีเมนสามคนพร้อมกันได้ในทีเดียวอ่ะ
Oh, DEJAYOU.
ใช่ อ่ะ
Oh, baby คิดถึงเธออีกแล้ว
ไม่ไม่คือคีบวงไปเลยอ่ะอันเนี้ย
DEJAYOU.
เป็น feel ความฝัน
อืม
วิแต่ว่าคุณบลูมาจริง
แต่คุณบลูเป็นคุณหมอนะ
คุณเป็นหมอ
เป็นหมอแบบคือแบบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพวกนี้เป็นคน feel ล่าบู
เป็นคนละคนจิตนักจิตบำบัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อไอ้พวกนี้บ้า อีดอกอยากทำ
อืม
กูอยากบ้าไปเจอหมอเลยอ่ะ
นี่คือค่ายพี่โดมจ้ะตบมือพี่โดมสารวัตรจ้ะ
เธอฉันไม่รู้ว่าพี่โดมมีค่าย
จริงๆเหรอเธอไม่รู้เหรอเธอรู้จักวงแบมไหม
ฉันไม่ทราบ
เธอ
มึงดูตาใสมาก
ดัง ดังดังดังอ๋อนั่นนั่นของพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
ดังดัง ก็ดัง
ขอโทษ
ดิ้งดิ้งดองแต่ดิ้งดิ้งดอง่
ไม่ใช
ดองนะ
อันนี้ดองที่มันเป็นสากลเหมือนกันอ่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ค่อยว่ากันเป็นค่ายของพี่ก๊อฟเป็นค่ายของพี่ก๊อฟ
อ่าอ่าอ่าเป็นค่ายลิ เออเออเออแต่ว่า
เอออันเนี้ย เป็นของพี่โดมขอโทษขอโทษเมื่อกี้
ค่ะ เออเออเออ
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่า
เธอคิดดูว่าตอนนี้ T-Pop เราแบบมาถึงเธออาจจะเห็น
อืม
เอ่อ T-Pop ในหลากหลายค่ายนะช่วงนี้ที่แบบ
ที่ทุกคนขึ้นมาทำ
วงการ T-Pop มันกำลังไปเรื่อยๆตอนนี้แล้วเราเราอาจจะเห็นไม่กี่ค่ายอะไรเงี้ยแต่ยังมีค่ายที่แบบ
อืม
ทำได้
ที่หลายๆที่ทำได้ถึงในเลเวลเนี้ยเออ
ทำได้ถึงเธอ มันดีมากแล้วฉันอะชอบมากแล้วฉันฟังเพลงน้องแบบเกือบทุกเพลงเธอต้องไปดูเด็กๆร้องสดเสน่ห์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเต้นแล้วอิงโกะเป็นคนที่ร้องเพลงแบบ
เธอ
อีเหี้ยแบบอืมนี่มันสดจริงๆเนาะ เธอไปต้องไปดู stage ไม่
อิงโกะคือเสียงดีเออมึงถ้าถ้าแค่เสียงยังดีขนาดเนี้ย
ไม่รู้จะป้ายยายังไงอิงโกะเสียงดีมาก คือช่วงแรกๆเนาะเราอะยังรู้สึกว่าเอ้ยน้องเด็กไปหรือเปล่าวะกับกับเพลงเด็ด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 เพลงแรกของที่น้องที่บิวมาเนาะ
เออ เตอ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 
แต่พอมาอีกเพลงหนึ่งมันก็แบบเฮ้ยมูเตลูอะนี่คือที่สุดของน้องแล้ว
มูเตลูคือที่สุด
อืมไวรัลสุดๆอืม
สุดสุด PiXXiE สุดสุด
อ่ะซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะเป็นเพลงที่เราชอบนะที่เราจะมาป้ายยาพี่ติ๊กอีกเพลงนี้คืองอนละของน้องเหมือนกัน
งานละเคยได้ยินละ
มันก็จะมีความเวทมนต์เวทมนต์อ่ะไปดูความกันเลย
จะดูเลยเหรอ
จะดูเลย
อ๋อผสมรวมในนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูไปเลยในนี้เลย
ผสมลงเลยเหรอ
อันนี้คือจะเป็นการป้ายยาพี่ติ๊กในวง PiXXiE โดยเฉพาะจะดูหลายๆเพลงไปอินบ้าดูอินมะ
เธอ นี่สุดๆอ่ะฉันชอบเธออันนี้ที่เดียว
<laughs> งอนละ
คือตอนนี้ฉันชอบเหตุผลที่ฉันชอบอันนี้เมื่อกี้เพราะอะไรวะคือมันเป็นแบบมันเป็นพี่มันเป็น
อ่ะ
จริตกระเทยอ่ะ
กับเออ เอ็ม วี เมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
เอ็ม วี เมื่อกี้รู้สึกว่ามันเป็น feel กระเทยอ่ะ
เนาะ
มันสะใจกระเทยอ่ะเวลากระเทยเห็นแล้วมันแบบมันชอบอะไร feel เนี้ย
อืม เอาผู้ชายมาลอกกระเทยอะเนาะ
อืม วันผู้หนึ่งผู้ชายรักกระเทยแล้วจริตทุกอันคือกระเทยอยากเป็นค่ะอยากกระเทยอยากทำ
อืม ไม่แล้วชุด costume มันดูไม่รุงรังอะนึกออกปะ
อยากเต้น ไม่รู้ไม่ลังเลยแล้วดูน้องจริตเธอน้องแบบฟูฟูฟูคือกระเทยอยากเป็นแบบพื้นฐานกระเทยอยากเป็นแม่มดอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม แม่วันน้อยโดเรมี
แม่มดได้มีอยู่แล้วค่ะแล้ว PiXXiE คือตอบโจทย์สุดๆเฮ้ยเธอฉันไม่เคยดูมันเลยแต่ฉันเคยได้ยินใน
อืม อืม
TikTok มาก
อืมซึ่งเพลงเนี้ยชื่อเพลงคือเพลงส่วนใหญ่ของวงน้องนะจะเป็นไวรัลใน
ค่ะ
TikTok ไม่รู้ทำไมมันก็อาจจะเป็นเพลงที่จำง่ายและบางเพลงก็น่าจะเหมือนแบบพี่แอมเป็นคนแต่งด้วยแหละ
อืม หล่อพี่แอมแต่งให้ด้วยนั่นแหละเลิศเลิศ
อืม ใช่ถ้า ถ้า ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะแต่คิดว่าเออแต่คิดว่าแบบมันจะมีเพลงบางเพลงที่พี่แอมเป็นคนแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ในบางอันใช่ปะ อืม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 
ซึ่งพี่โดมเนาะเขาอยู่ในวงการมาเยอะแล้วเขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่ายากเหมือนกันเนาะในการที่พี่โดมจะมาทำเออเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยก็ต้องผสมผสานหลายศาสตร์แล้วก็ใช้ปรมาจารย์ในหลากหลายคนน่ะในการมาช่วยเออในหลากหลายนะเธอเขาไม่ได้ทำแค่วงเดียวทำหลายวง
ยาก มาช่วยขุน วง หล่อ
อืม
ลิทเนี่ยเหรอ
ใช่อันนี้คือหนึ่งวงที่เขาผลิตเป็นผลิตเป็นผลผลิตของเขา
โอ้พี่โดมเก่งว่ะ ผลผลิตของอันนี้ซึ่ง PiXXiE นี่คือฉันน่ะได้ยินมานานมากนะฉันน่ะไม่รู้จะดูกับใครไงฉันเลยแบบ
อืม
หรือว่าไม่มีโอกาสในการโดนป้ายยาด้วยแหละเอาจริงๆนะ
อืม นะจะมีผู้ชายมาล่อเราตลอดเวลา
มันมีผู้ชายมาล่อ
รู้ใช่ไหมตอนนี้ว่าฉันน่ะคิดอะไร
จริตกับ กระเทยมันชอบ feel นี้อยู่แล้วอ่ะ
อะไร
ทั้งที่รู้ทำไมทำเหมือนไม่มีอะไรล่ะ
ทั้งที่รู้ทำไมทำไมไม่มีอะไร
เรื่องเมื่อวานยังไม่จบนะยังไม่ได้
นะเก็บไม่ได้
เอ
เคลียร์เธอก็ทำเป็นเนียน
เคลียร์เธอเนียนนิด
อ
เนียน
เนียน
เนียนเนียน
เธอก็ทำเป็นตีหน้า
เนียน
อยู่ได้
ได้
เนียนเนียน
ที่จริงเธอก็รู้ว่าตัวฉันไม่กดเธอนั้นไม่มากเท่าไหร แต่ที่เธอจะทำเป็นว่าไม่รู้ว่าไม่ชี้ให้อันนี้เรื่องใหญ่
อะไร
แม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นตรงไหน
สวยไหม
สวย
ก็แค่ลองมาเคลียร์กันนะตรงนั้น
มาเวลคือที่สุด
สวย
แต่พอเธอมาเงียบยิ่งน้อยใจเข้า
หล่อ
<laughs>
ใจไหม
งานแล้วนะ
เออดูก่อนฉันเจอ
ให้มา สักที
จะมีความแบบอนิเมะ
ดูเอ็มวีสวยมาก
อืมอนิเมะญี่ปุ่น
ขอโทษดีๆโกรธแล้วนะ
โอ้โห
เธอไม่มาง้อกัน
สวยและขนาดนั้นนะอีดอกสวยมาก
อืม
แล้วนะ
งานละ คือน้องต้องแต่งทั้งหมดกี่ชุด แล้วคือ PiXXiE เขาเป็นอะไรอ่ะคือชุดเขาเยอะเกินอ่ะ
ใช่ชุดเขาจะเยอะซีนเขาจะเยอะ
ชุดเขาเยอะมากซีนเยอะมาก
แต่มีกันอยู่สามคนแต่เป็นซีนค่ะ
มีสามคนแต่ซีนประมาณแปดล้านอันอีดอก มึงคนแต่งเพลงเก่งมากเลยนะเพลงเนี้ย
เนาะ
เธอชอบใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่คือ เพลงของ T-pop เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยอ๋อ yeah ทำขนาดนี้ทำไมเธอยังทำเป็นไม่รู้
ไม่เคยดูโอ้โห อันนี้ประมาณชุดที่เก้าได้
อืม
สายตาท่าทางทำไม
อ่ะชุดที่สิบ
ชี้เธอไม่เก็ตบ้างเลย ไม่ต้องมาเป็นฉันด้วย
อืม
เดี๋ยวก็หายโกรธแค่พูดว่า sorry Baby honey I'm sorry ก็แค่
งานแล้วนะแม่ไม่มาบอกกันสักทีงานแล้วนะงานแล้วนะ
จะนะ
ก็กันจะดี
นะนะ
ก็แล้วนะจะไม่มาล้อกันสักที เธอแล้วนะเธอเตรียมตัวไว้ให้ดีๆสวยมาก
ยา
แล้วคือทำมาท่ามาให้กระเทยเต้นได้เลย
อืม ทำท่ามาเพื่อเป็นไวรัลใน TikTok
เออ ทำท่าเพื่อเป็นไวรัลใน TikTok จริง
อืม ชอบฉันนะชอบฉันนะให้ฉันน้อยใจ
ๆเออจะใจงานละ ไอ้อะ
มัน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 
ละ ถ้าถามว่าชอบซีนไหนสุดเนี่ยจะชอบคนนี้
นะ
มันดูเป็นแบบ
น้องอิงโกะเหรอ
อืมนิโกะอะ
มีความเวอร์วังราชนีกุลอังกฤษเหรอ
มันมีความราชนีอ่ะอืม โอ้ยงอนแล้วดีตีกันนะคะต
อืม เนี่ยแค่นี้แหละ
ี อืมน่ารักจังเลย
นั่นแหละมันก็เป็นเพลงสไตล์แบบใสๆเด็กๆเนาะ
เนาะ
เออแต่ว่าสื่อความหมายง่ายแล้วก็เพลงฟังง่ายแบบ
อ๋อ
ฉันชอบมากเธอฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับวงนี้คือฉันชอบมากคือ
อืม
ฉันก็หวังว่าแบบเออแบบมาป้ายยาพี่อะพี่น่าจะชอบด้วยแต่ยังมีอีกสองเพลงที่อยากให้ฟัง
ค่ะ เดี๋ยวไว้มากัน PiXXiE รอบหน้าละกัน
รอบนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้รอบหน้าเลย
ขออีกเพลงนึงขออีกเพลงนึง
คลิปมันยาวพอ
ขออีกขออีกเพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียว
อ่าอ่าได้ได้ได้
ขอเพลงเดียวเพลงนี้คืออยากให้ฟังจริงเพลงนี้คือมันจะเป็นเพลงที่เราคัดกรองมาแล้วเราคิดว่าแบบ
อ่า
เอ้ยเธอใครอาจจะฟังกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใครได้ดูก็ต้องได้ชอบอ่ะ อ่าได้ได้กับ แต่ถามว่าฉันก็ชอบแล้วไง
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงโปรเจกต์ที่น้องทำกับ
คือฉันชอบได้แต่ DEJAYOU แล้วอ่ะ
อืม เพลงนี้ฮอตอะไร something วะ ดาวข้างการปั้งดาวก็ อะไร
Hot Hot Dangerous
เออ
อ๋ออันนี้คืออยู่ใน Apple Music เหรอ
ใช่
ไม่ได้ฟังอะไร
ไม่อยู่ใน YouTube Music
ต้องแป๊บนึงนะ PiXXiE
ภาษา
ยายายา
คือจะบอกว่าเพลงนี้คือมันมีหลายเพลงที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักน้องเนาะแต่
เด เด ค่ะ
มันเป็นเพลงที่เราชอบมากๆเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราชอบมันน่าจะเป็นเพลงที่น้องทำร่วมกับโปรเจกต์เอ่อค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่ง
หรอ
อืม
พูดที่พูดชื่อได้
เราไม่รู้เราจำชื่อไม่ได้เราฟังเพลงอย่างเดียว
เพราะเธอฟังอย่างนี้ใช่ไหมเธอฟังจากเสียงเพลงเธอไม่ได้ไปเปิดเอฟ
ใช่ใช่ใช่นี่ทุกคนคือเราเปิดใน Apple Music เอ้ย YouTube Music จริงๆแล้วเราฟังอย่างเดียว
Hot Dangerous เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยทำไมเขามีคนดูอ่ะ
นั่นน่ะดิเห็นปะ
เก้าเดือนแล้วนะไม่ดูไม่ดูกัน
เธอแต่ฉันเพลงมันดีมากแล้วฉันอยากให้ทุกคนแบบได้ฟังอ่ะ
เออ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 
ไม่รู้ว่าเธอจะชอบไหมแต่ฉันแบบชอบมาก
มามาลองไปอ่ะดิฉันดูดิฉันว่าคือดิฉันเป็นคนเสพอะไรง่ายดิฉันไม่ค่อยมีข้อแม้ในหัวใจดิฉันบีดคือบีด
อืม
แป๊บนึงนะคะทุกคน อุ้ยเธอเป็น เอ ไอ เหรอ
เป็นกราฟิกเอาน้องไปอยู่ในกราฟิก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเธอดูว่าเขาทำถึงไหม
มาหนึ่งสองสามไปค่ะ
อืม
Hot Dangerous
เราชอบมาก
คนนั้นก็เธอใช่ไหมได้ยินจากเขาพูดกันว่าเธอตัวตึงอะใช่ป่ะ Hey hey Mister Dangerous Look like a baddie ใครมา
สวย
ก็ crazy ติดป้ายห้ามเขาเลยไม่อย่างนี้
จริตอะมันดูไม่คือเป็นจริตที่ขนาดคนเป็นกระเทยเองอะดูแล้วยังไม่รู้สึก
อืม
เยอะเกินไปอะ
อืมอืมอืม
มันเป็นความรู้สึกที่ฉันอยากเป็นแบบเธอนะอย่างเงี้ย
ฉันรู้สึกว่าจริตน้องๆมันมีความลอยความแบบ
เออ
แม่มดอะอยู่ในนั้นอะ
น้องเลยค่ะแบบอืม
Don't run away, let's have some fun.
เจ้าไร
เป็นตัวว่าแกนอน
คนนี้เธอต้องเจอกับฉันนะ เรามาลองตัวตัวกันไหมล่ะ
อ่า
จะได้เห็นพลังของฉันที่
ที่ฮ่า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  ถึงแล้วนะ
แล้วเขาต้องมีพลังในทุก เอ็ม วี เลยเนาะ
อืมอืมอืม
เออ
ถ้าไม่ว่า เข้ามาเลยไม่กลัวเธอระวังตัวให้ดี
ไม่กลัวเธอระวังตัวให้ดี อ๋อเป็น Free Fire ไง
ไม่ไม่ใช่ Free Fire ปะ
Free Fire ปะ
เหมือน
โดดร่มอ่ะ
ค่ายโทรศัพท์มือถือ something ปะ
จริงเหรอ
เหมือนโทรศัพท์มือถือเนี่ยโทรศัพท์มือถือที่อยู่หมวกกันน็อกเนี่ย อ่ะสิ่งโทรศัพท์มือถือมาละ
อ๋อเหรอไม่ได้อยู่ใน Free Fire ใช่ไหม
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าคงจะเป็นยังไงเพราะฉันน่ะหายกว่าเธอ ที่ฉันเอาจริงเมื่อไรไม่เคยจะแพ้ใครฉันพร้อมจะ smash it now และ I'm gonna be the one booyah
นะ
บูยะ
booyah
เออเลิศ
ก็คำว่า dangerous มันก็คือฉันยังไง
มึงแรปดีมาก
อืม นี่ เธอโฆษณาได้ปะ
โอ้โห โทรศัพท์อะไรอ่ะ
ที่
หักหักหัก
ที่ตรงนี้ก็คงไม่ปลอดภัยเรามานานก็เธอฉันท้าทายไม่ไหว
ว่า เลยไม่กลัวเธอระวังตัวให้ด
ค่ายโทรศัพท์
ี ค่ายอะไรขออนุญาตจำได้ปะ
อืม นะ
Infinix
เออ
ตัวตัวตึงตัวอันตราย
ตัวตึงตัวอันตราย
และคำมันเป็นสมัยวัยนี้นะตัวตึงตัวอันตรายอ่ะ
อืม ซับแสลงรุ่นใหม่
เออมึงตอนแรกเหมือนมันจะไม่เพราะแต่ติดหูมาก
อืมเพลงมันติดหูเพลงค่ายที่ติดหูทุกเพลง
ติดหูมาก บูยะ
ถ้าเธอไม่ไหวเธอไม่ต้องอาย
เลิศ
โอ้เสียงสุดยอด
แกล้งยอมให้ไหม baby
คนนี้ชื่ออะไรนะอินโกะ
อ๋อ อิงโกะ
เหมือนจะจำได้เห็นไหมเออแต่ลุคน้องอ่ะคือเปลี่ยนบ่อยเกินจนฉันงงหน้าตอนเนี้ย
มา เนาะ จะ
ปัญหาคือน้อง
ด
คือเพีลงหนึ่งประมาณแปดล้านลุค ฉันเลยจำหน้าน้องไม่ค่อยออกอ่ะ ทั้งๆมีแค่สามคนนะ
เออ
จะจำอิงโกะได้กับมาเบล อ่ะก็จะจำได้แล้วแหละทั้งนั้นอะเอาแบบหมดละไอ้ดับครบทุกคนละ
เออก็เหลืออีกคนนึง
ดี ตัวตึงตัวอันตราย
เอ้ยน้องได้
อีกคนนึงชื่ออะไรนะอิงโกะมาเบล
อิงโกะมาเบลแล้วก็พิมพ์มา
ใครนะ
พิมพ์มา
พิมพ์มา เฮ้ตัวตึงตัวอันตรายเข้ามาเลยไม่กลัว
เลยไม่กลัวเธอระวังตัวให้ด
จำตัวให้ดี
ี
ตัวตึงตัวอันตรายตัวตึงตัวตึงตัวอันตราย
ตัวตึงตัวอันตราย เออนะ
ไม่เลยไม่จะจะ
เธอไปแอบฟังมาก่อนปะเนี่ย
จะ มาเจอให้ดีอีดอกเพลงเข้าหูหมด
แสนสามน่ะ
อืม
กูไปแล้วแสนหนึ่ง
เอออีทอมก็คือฟังไปละแสนหนึ่งเจอตึงตัวอันตรายเจอตึงตัวตึงตัวอันตรายเราเฮ้ยทำนี้เราเข้าวงการ
อยู่ใน playlist ที่ชอบ จริงๆมีอีกเพลงนึงอยากให้ฟังแต่ไว้รอบหน้ากัน
PiXXiE แล้วได้ไงเราจะไม่นี่ไม่ได้หรอเนาะ เฮ้ยดีอ่ะอย่างหนึ่งที่การันตีเรื่องเลยว่าสมมติว่าเราได้ฟัง PiXXiE หลังจากที่ได้ฟังสามเพลงนะทำให้รู้เลยว่าเขาทำเพลงอะไรมาก็ติดหูหมด
อืมอืม ใช่เป็นน่าจะเป็น strategy ของค่ายแหละที่แบบว่า
อืมแต่เป็นคนแต่มีคนแต่งเพลงเก่งอ่ะ
ใช่เออใช่แบบแล้วมันทำให้ติดหูติดหูไม่พอแล้วก็ทำให้เพลงเป็นไวรัลในหลายๆเพลงถึงแม้เราจะไม่รู้ว่านี่ใครร้องวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเพลงที่
แต่งเพลงเก่ง จริง ในแพลตฟอร์มอื่นๆอืม เพลงนี้คือ mass สุดๆเนาะ
เออ อีกเพลงหนึ่งไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว
ไม่
เธอจะไม่ใช่
จะไม่ใช่
ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป
ก็ไม่ต้อง กันต่อไป อยู่ทำไม
อยู่ทำไมกูร้องทุกวันแต่กูไม่รู้ว่าคือ
ไม่รู้
PiXXiE
PiXXiE กับพี่ส้มพี่ส้มพี่ส้ม
ไม่ ได้ก็ไม่มาลี
พี่ส้มอะไรนะ พี่ส้มมาลี
หรอ
อืม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา แล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว
เออนั่นแหละเห็นไหมล่ะเราจะฟังเพลงน้องแล้วแต่เราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้อง
เธอจะไม่สุด และน้องก็คืออยู่ในทุกๆแพลตฟอร์ม
อืม
ในทุกพวกเราแต่ว่าเอ้ย
โอ้ยดีใจวันนี้ว่าป้ายยาแล้วเธออินอ่ะ
ดีใจอ่ะ ฉันอินแล้วเนี่ยฉันคือเอาจริงๆนี่คืออินจริงพอ
เออ ไม่เมื่อกี้คือต้องเล่าก่อนเหตุการณ์เมื่อกี้เราถ่ายถ่ายกันอยู่แล้วก็แบบ ฉันก็บอก PiXXiE มา
มึง DEJAYOU DEJAYOU
นี่นี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ลองดูไหม
แล้วฉันเห็นคุณบูเออตอนแรกคือฉันเห็นคุณบูอะเต้นในนั้นนะกับน้องในไอจี
อ๋อเห็นอยู่แล้วใช่ไหมบ้างแล้ว
บ้างแล้วแต่ฉันนะไม่รู้ว่านี่คือ PiXXiE และนี่คือ
เออไม่ได้แบบไม่ได้จับใจเออ
คุณบูไปทำอะไร แล้วฉันอะ PiXXiE อยากเคยได้ยินมานานมากแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไป ชอบตอนไหนอะ
อืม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 
หรือว่าจะไปมีโอกาสรักตอนไหน
ยังไม่มีโอกาสได้ดูได้อะไรใช่ไหมยังไม่ได้มี
ใช่เพราะด้วยความที่เป็นกระเทยอะเราเลยไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้ดูอืมพูดตรงๆมันคือแบบแต่ถามว่าพอเวลาเป็นเด็กผู้หญิงอะเรา
เราก็ดูแต่ผู้ชาย
love มาก energy
อืม เรารู้สึกว่าจริตของน้องทั้งสามคนนะมันเป็นจริตที่แบบ
เพราะเราอยากเลิศแบบเขา ทำถึง
ที่กระเทยรักอ่ะ
พี่ก็เทยรักเป็นเป็นเด็กเป็นดูคนน่าเอ็นดูอ่ะเป็นกันแล้วก็พี่ก็เทยอยากเป็นแบบหนูอ่ะ
อืม อืมอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก เออเออเออ
ไม่ว่าหนูจะอุ้ยมึงชุดนี้น่าใส่จังเลยมึงอันนี้ดีจังเลยอย่างเงี้ย
แล้วคอนเซปต์วงก็คือแบบไม่มักน้อยสุดฤทธิ์อืม
เนาะ จริงไม่ไม่น้อยก็คือและจริตคือจริตกระเทยสำหรับเรานะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากอวยยศให้เป็นอีกหนึ่งลูกสาว
ดี เราเราอยากให้เราอยากให้คนไปฟังอันนี้สำหรับคนที่เราชอบนะเราอยากให้คนไปฟังเพลงน้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยน่า
เลย เนาะ
น่าจะถูกกันแล้วมันมีกลิ่นอายของ T-Pop ปีสองพันหน่อยๆอ่ะเอออยู่ในนั้น
ค่ะ ป๊อปปี้สองพันหน่อยๆเออ get feel
อืม ที่มันแบบหนึ่งฟังง่ายจำง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่เนื้อหาไม่ซับซ้อนเออใช่มันเป็นคำเออเอาศัพท์แสลงที่มันตึงที่มันแบบที่มันใช้กันเยอะในยุคในช่วงเวลาปีนั้นเดือนนั้นมามาทำเพลงกันเลยอย่างเงี้ยอืม
ฟังง่ายจำง่ายคำ mass ไวรัลอืมแล้วมันมีคำว่าตัวตึงมีคำว่าอะไรที่มันเป็นคำในสังคม อืม อืมอืมอืมเป็นอีกหนึ่งบทเป็นอีกหนึ่งวงแล้วกันเรียกว่าได้เปิดจักรวาล
อืม
PiXXiE เราใช้คำว่าอะไรเนี่ย
เออ จักรวาลค่ายพี่โดมแล้วกัน
เนี่ยแบบว่าเปิดเปิด เมื่อเมื่อพี่กระเทยอยากเป็น PiXXiE
เออเมื่อ
content
พี่กระเทยอยากเป็น PiXiE
พี่กระเทยอยากเป็น PiXiE มึง content เดียว
อยากเมื่อพี่กระเทยอยากเป็นแม่มด
เมื่อพี่กระเทยอยากเป็นแม่มดนะคะเฮเลเฮเลวังก้าไป
อืม ไม่ใช่
นะคะเป็นเฮเลวังก้าในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม
เออไปนะ
ก็ต้อง PiXXiE เต้าอัน
ก็ต้อง PiXXiE เตาอาร์
นะคะเพราะว่าพลังเยอะสุดเยอะ
ซึ่ง ซึ่งเราอ่ะจากการที่เราอาจจะเป็นคนติดตามค่ายเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าค่ายในเวลาทำวงออกมาคอนเซปต์วงชัด
ค่ะ อืม
แล้วก็คอนเซปต์เอ่อเพลงอ่ะชัด
ค่ะ
เออจะไม่ในค่ายก็จะไม่ค่อยอารมณ์เพลงจะไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ฟังแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าเออแต่ละวงมีความแตกต่างกันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำเธอเธอว่าเขาลงทุนกับ
อืม
เอ็ม วี ไหมเธอดูแต่ละ เอ็ม วี เขาสิ
มึงเขาเป็นคนทำอะไรเต็มที่สุดๆจริง
เธอไม่ละหนึ่งเพลงนะหนึ่งเพลงที่ออกมานะเธอมีเบื้องหลัง
ๆอืม
มี dance perform
อืม
มีเอ่อ dance ที่เป็น เอ็ม วี แล้วก็ dance ที่เป็นอยู่ในห้องซ้อมอ่ะ คือมันมีมีหลาย content มากเออที่แบบหนึ่งเพลงออกมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออค่ายทุ่มเทกับน้องๆในในวงมากๆเออในในค่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้ performance อืม มากมาก อืมอืม
ซึ่งเราเราคิดว่าพี่โดมเองก็แบบเต็มที่กับเด็กๆอ่ะอืม
อืมอืมอืม
แล้วเธออยากให้เธอว่างๆเธอไปใช้ TikTok นะไปดูน้องๆร้องสดคือไม่แพ้กันเลยไม่แพ้แบบดีอ่ะเออคือน้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเลยเราว่าอืม
อืม อืมอืมนะคะก็เดี๋ยวเราเปิดใจอันอันนี้เปิดใจละเปิดใจละพี่ก็เธอเปิดใจละ
ยังไงก็ฝากคนที่แบบเออ ฝากคนที่แบบแวะเข้ามาแล้วก็แบบหลงเข้ามาแล้วก็มาดูเราแล้วก็ฝากน้องพิกซี่ด้วยนะใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงน้องก็ไปฟังแล้วก็อืม
อืม มาดูเราจะถึงตอนนี้
เราไม่อยากให้ฟังแค่เพลงที่เป็นไวรัลของน้องอ่ะเราไปให้อยากให้ฟังเพลงอื่นๆในของน้องด้วย
อ่าจริงจริงจริงเพื่อที่จะแบบ
เออใช่เพลงอื่นก็ดีเหมือนกัน
ได้มีโอกาสแบบเห็นน้องในมุมมองอื่นๆอีกเพราะว่าเพลงนั้นก็คือแบบก็
ใช่ใช่ใช่
mass อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยก็ไปดันน้องๆในช่องทางอื่นๆกันได้อีก
อืม เธอเคยฟังเพลงนี้ไหม ขนาดนี้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้าน
ก็ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักเธอคนนี้เพราะคนอื่นนั้นสู้เธอไม่ได้หรอก
เออก็เป็นของน้อง
ทำไมพี่กระเทยร้องได้ดีดอกไม่รู้น้องคือ PiXXiE
ใช่นี่แหละคือน้องๆวงนี้เห็นไหมล่ะบอกเลยว่าเพลงน้องเป็นไวรัลจริงๆมัน success มากๆเลยนะแต่ว่าไม่มีใครรู้จักแบบน้อยคนที่จะรู้จักวงที่ร้อง
น้อยคนที่จะรู้จักวงอะเนาะอืมอืมอืมไป
ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะจากจุ๊บซับรีแอคชั่นในช่องที่สุด
จ้ะ
Official ค่ะ
กับที่นี่ที่แรก
ทีนี้ทีเดียว
ที่สุด Official จ้า
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ขอโทษคุยหัวน้อง
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เธอรักเธอคนนี้เพราะคนอื่นนั้นสู้เธอไม่ได้ไปยัง
ไปเถอะ
บ๊ายบาย